อือฮึ
ที่บ้านคือมันเป็นแทบจะเป็นอีเวนต์ประจำปีอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่า
อ๋อ
ไม่ได้เยอะไม่ได้สูงมาก
อืม
แต่ว่าถือว่ารอบนี้ก็หนักพอสมควรเลยเพราะว่าน้ำเนี่ยก็สูงถึงขั้นแบบก็เข้าไปในบ้าน
อืม
ซึ่งหนักขนาดนี้เคยเจอมาเมื่อประมาณน่าจะสิบปีที่ผ่านมา
อืม
แต่ปีนี้ก็คือเรียกว่ามาเร็วและมาแรง
อืมเหมือน
ใช่ครับ
เหมือนเกดโพสต์ story ประมาณว่าสามสิบเจ็ดปีที่เกิดมานี่คือหนักสุดในชีวิตอะไรประมาณนี้
คือถ้าเกิดพูดกันตรงๆเนี่ยเคยมีปีที่หนักกว่านี้แต่ว่าปีนั้นน่ะเราตั้งรับทัน
อืม
อ๋อ
อ่าพอตั้งรับทันความเสียหายมันน้อย
อ่า
แต่ว่าปีนี้เรียกว่าตั้งรับไม่ทันเพราะว่ามันหนักอาจจะหนักไม่ได้เทียบเท่าปีนั้นแต่ว่าตั้งรับไม่ทันก็เลยก็เลยก็เลยแบบมีความเสียหายเยอะพอสมควร
อืม
แต่ทางจังหวัดไม่ได้มีแจ้งเตือนอะไรอะค่ะ
อืม
คือมีแจ้งเตือนนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ถ้าเล่าให้ฟังคือที่บ้านผมวันนั้นก็ยังอยู่ที่อยู่ที่กรุงเทพอยู่คุณแม่ก็กลับบ้านไปช่วงประมาณแบบบ่ายๆแต่ว่ากลับไปถึงปุ๊บเนี่ยก็คือน้ำมันก็เข้าเข้ามาในบ้านแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือเข้ามาในบ้านเนี่ยมันก็ประมาณประมาณเข่า
อืม อ่า
อืม
ไม่ได้ไม่ได้สูงแบบอะไรมากแต่ประมาณเข่าแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะยกสิ่งของที่ที่มันจะต้องเปียกน้ำแล้วเสียหายอ่ะ
อืม
ไม่ทัน
อืม
ไม่ทัน
เอาจริงอย่างบ้านผมอย่างเงี้ยครับก็มีแบบเอ่อพวกกระเป๋าเสื้อผ้าที่ไว้เป็นของแถมให้กับลูกค้าเสียหายหมดเลย
ลูกค้า
ค่ะ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่จะพูดคือเรารู้สึกว่ามีหลายหลายบ้านที่มีผลกระทบมากกว่าเราแสดงว่ามันบอกได้ว่ามันมาเร็วแล้วไม่ทันจริงๆเพราะคนที่อยู่ที่ตัวหล่มสักเองก็ยังมีหลายบ้านที่อย่างเช่นแบบขายพวกอาหารสัตว์ขายปุ๋ยอะไรแบบนี้ครับคือไม่ทันก็เสียหายที่เห็นก็มีหลายที่เหมือนกัน
อืม
ก็แสดงว่ารอบนี้คือค่อนข้างมาเร็วแล้วก็ตั้งตัวไม่ทัน
อืม แล้วที่บ้านว่าไงบ้างคะ หมายถึงว่าคุณแม่แบบมีความกังวลของคนที่อยู่ทางบ้าน
คือจริงๆอ่ะมีประกาศเตือนแหละครับแต่ว่าด้วยความที่พอน้ำมันมาเร็วคือเขาประกาศเตือนแต่ว่าแบบบางทีมันทันส่วนหนึ่งไม่ทันส่วนหนึ่งมันก็เสียหายอยู่ดีแต่ณตอนนี้ก็เลยเหมือนจะมีอย่างเมื่อคืนก็คุยกันอยู่ว่าเขาประกาศว่าว่าจะมีมาอีก
อืม อืม
แต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงเป็นยังไง
น่าจะมาแล้ว
บอกว่าท่วม
บ้าง
เพราะว่าคนที่นู่นบอกแล้วว่า
แหละ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าการมาในแต่มันอ่ะมันอุ่นใจได้อย่างหนึ่งตรงที่ว่าตอนนี้ก่อนหน้านี้บ้านเรากำลังเคลียร์อยู่เคลียร์สิ่งเก่าอยู่ก็แสดงว่าเราน่าจะตั้งรับทันเพราะบางอย่างเราแบบ
มาแล้ว
ยก
ยกยกไว้
ยก
เออ
แล้วแต่ว่า
อืม
อืม
สิ่งที่น่าจะเหนื่อยต่อไปก็คือมันมันไม่สามารถที่จะป้องกันได้เนาะน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยก็เตรียมตัวทำความสะอาดใหม่อีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ถ้าถ้าเกิดว่ามันหนักเท่าเดิมนะก็เป็นอะไรที่แบบสงสารแม่
อืม
อืม
สงสารแม่กับน้องกับคุณพ่อที่ที่อยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม แต่ในภาวะแบบนี้คนก็ชมว่าแบบเห็นอกเห็นใจกับคนที่แบบโดนเหมือนกัน
อืม
อย่างคนที่เอาแบบเอา
ลูกค้า
อ๋อ
ทอง เอาอะไรงี้ ของมาจำนำ ก็คือแบบให้เลื่อนออกไป
เลื่อนไปเลยครับคือคือเพราะว่าแบบเราเข้าใจดีเพราะเอาจริงอย่างอย่างร้านผมเนี่ยตรงนั้นน่ะมันเป็นสี่แยกใช่ไหมแล้วก็
อืม อะฮะ
เอ่อนักข่าวก็จะมีแบบผ่านแล้วก็ทำข่าวเยอะอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่เห็นของผมเป็นแบบนั้นแล้วอ่ะมีที่อื่นที่หนักกว่าตรงนั้นเยอะมากเหมือนกันอันนี้คือเราอยู่ตรงนั้นเองมาตั้งแต่เด็กอ่ะเรารู้ว่า
อืม
เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่อาจจะโซนที่ต่ำกว่าถ้าเกิดตรงผมท่วมขนาดนี้
ที่อื่นอืม
ตรงที่ต่ำกว่านั้นอ่ะ
น่าไม่รอด
จะท่วมเยอะแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่แบบค่อนข้างเห็นอกเห็นใจมากๆแล้วก็ลูกค้าที่ร้านก็ส่วนใหญ่ก็แบบคนในอำเภอหรือว่าคน
อืม
พื้นที่
จังหวัดใกล้เคียงอะไรเงี้ยก็
เออ
ก็เว้นเว้นระยะให้
ถ้าตีมูลค่าของการเสียหายรอบเนี้ยของพี่เกรทแบบของที่เสียหายไปแบบ
โห
น่าจะแบบ
ผมผมไม่สามารถพูดเป็นตัวเลขได้อย่างเป๊ะๆจริงๆแต่ก็เอาเป็นว่าแบบ
ตีได้
ก็ก็เหนือความคาดหมายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็สงสาร
อืม
อืม
แม่เหมือนกัน
อืมปาดเหงื่อไหมคะ
ปาดครับปาด แต่ว่าทองไม่เป็นไรนะฮะ
เอ
เออก็จะถามว่าทอง
อ
ไม่มีทองหายทองไม่มีหายไม่เหรอ
มีเสียหายก็ทองยังอยู่เหมือนเดิม
หลายคนแซวหลายคนแซว
เอาจริงๆที่คนถาม
มีไหลไปกับน้ำ
ทองหายไปกับ
เนี่ยคนคน
ไหม
น้ำ
ที่คนถามคนส่วนใหญ่คนเป็นห่วงทอง
เออมีไหมมีหายไหม
เออ
เออ
ไม่มีครับไม่มีแต่ว่ามี
อ๋อ
อืม
เปื้อน
อ่า
ก็ต้องต้องพูดกันตรงๆว่ามันก็มีเปื้อนแต่ว่าไอ้ไอ้การเปื้อนเนี่ยมัน
อืม
เราพอมันเปื้อนปุ๊บเนี่ยด้วยความที่เป็นน้ำใช่ไหมฮะมันก็อาจจะมีแบบสีมันอาจจะโดนแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติมากที่
ค่ะ
ใครใครก็ทำความสะอาดได้
อ่
อืม
อันนี้พูดให้สบายใจเลยไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ทองร้านผมนะถ้าสมมุติว่าทองคุณเนี้ยถ้ามันเป็นทองจริงจริงๆอ่ะ
า
ร้อย
ต่อให้ไปตกน้ำโคลนชุบโคลนอ่ะ เอามาล้างเอา
มัน
น้ำยาทำความสะอาดอะไรเงี้ย
ความสะอาดอืม
หลุดหมดครับ
อ่
อืม
อันนี้คือสบายใจได้เพราะว่าแบบสินค้ามันก็มีเหมือนกันที่บางส่วนที่แบบว่าที่มีโดนหรือมีอะไร
า
อืม
เงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อย
แต่พี่บอกว่าสงสารแม่แม่เขามีแบบพูดยังไงบ้างแบบท้อไหมหรือแบบ
อืม
แม่ไม่ท้อแม่ผมอาจจะอาจจะท้อแต่ไม่ยอมพูดเลย
เออ
แต่ว่าแต่ว่าให้กำลังใจกันตลอดแล้วส่วนตัวผมผมอยู่ตรงนี้คือแบบเราก็ไม่ได้กลับไปช่วยเพราะเราต้อง ทำงานอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ส่งความเป็นห่วงตลอดเพราะเรามานั่งนึกว่าแบบ แม่ไปอยู่ในสภาพตรงนั้นแล้วแบบเขาเห็น ว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้างอ่ะขนาดเราอยู่ตรงนี้เรายังรู้สึกแบบเหนื่อยแทนอ่ะ
เออ
เออ
ยังรู้สึกว่าโหแล้วน้องกับพ่อนี่จะต้องเหนื่อยแค่ไหนในการทำความสะอาดเพราะว่าตอนน้ำลงเนี่ยครับมัน
ว่ายัง อืม
มันลำบากมากเพราะว่าน้ำมันมามันไม่ใช่น้ำใสๆมาแล้วไปอ่ะ
เอาโคลน
มันมีโคลนด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ค่ะ
การทำความสะอาดมันก็ ค่อนข้างเหนื่อยคืออันเนี้ยส่วนตัวแล้วแบบ
ครับ
สงสารแม่แล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้ง
อืม
แล้วแล้ว
อย่างลูกค้าอย่างอย่างอย่างลูกค้าแล้วติดมีเข้ามาติดต่อพูดคุยเรื่องของการแบบ
ยัง
เลื่อนอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะพี่เกศ
อ๋ออันนี้อันนี้น้องน้องดูแลอยู่ครับคิดว่าคิดว่าคิดว่ามีครับแล้วก็มี
อืม
โดยที่ทางเราแจ้งไปด้วยซึ่ง feedback กลับมาก็ค่อนข้างค่อนข้างโอเคเลยเพราะว่าทุกคนถือว่าแบบ
ก็โอเค เออ
เข้าใจเนาะ
เข้าอกเข้าใจกันเพราะมันเป็นสถานการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้แล้วก็ไม่มีใครอยากให้เกิด
ด้วยด้วยความที่เป็นห่วงแม่อย่างเงี้ยมีบอกแม่ไหมแม่ย้ายย้ายไหมอะไรเงี้ยก็เลย <laughs> ทุกปีเลยอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ไม่ฮะคงอยู่ตรงนั้นเพราะจริงๆแล้ว ทำเลดีครับ
เออ
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าสิ่งที่เป็นห่วงก็คือกลัวเขาเครียดครับ
แค่เพิ่มนิดนึงเหรอ
อ๋ออ๋อ
เออ
ก็เลยบอกแม่ว่า เออมันมันก็ต้องค่อยๆทำกันไป แต่ว่า แม่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วแม่ก็
เออ
รู้ว่าต้องค่อยๆค่อยๆจัดการไป
อ๋อ
อะไร
อย่างพี่แกบอกว่าทุกปีบ้านเราจะน้ำท่วม มีอยากให้แบบมาตรการอะไรยังไงช่วยเหลือบ้างเพราะมันทุกปีจริง
อยากให้หน่วยงานมาดูแลบ้างไหมคะมาตรการ
คือเอาจริงๆก่อนหน้านี้ตรงหน้าบ้านผมเนี่ยเคยปรับถนนขึ้นมาแล้วด้วย
ๆค่ะ
คือตอนที่บอกว่าท่วมหนักๆเมื่อสิบปีที่แล้วอะ ตอนนั้นถนนยังไม่ได้ปรับ
อืม
ขนาดถนนยังไม่ได้ปรับยังท่วมแต่ขนาดตอนเนี้ยที่บอกว่ามันมันหนักกว่าทุกปีเพราะว่าทุกอย่างปรับแล้ว
อืม
แต่ก็ยังท่วมเท่าตอนนู้นอ่ะ
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าโอเค ปรากฏการณ์ถ้าเกิดสมมุติว่ามันอยู่ในเกณฑ์ปกติที่แบบน้ำมาแล้วก็ผ่านไปอ่ะมันก็แค่อยู่ตรงถนน
อืม
อืม
ซึ่งมันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนมากแต่อาจจะแบบว่าการเดินทางอาจจะลำบากหน่อย ผมแค่มองว่าการเตือนก็เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ทำอยู่แล้วด้วย
อืม
บางทีภัยพิบัติหลายๆอย่างมันอาจจะ
ควบคุมได้เนาะ
ไม่สามารถที่จะควบคุมได้แต่ว่าการเตือนก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
อ๋อ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดให้พูดถึงต้นตอเลยก็คงเป็นเรื่องของ
อืม
ธรรมชาติแหละ
อ๋อ
พูดถึงธรรมชาติเหมือนพวกเราทุกคนก็อาจจะต้อง
อืม
ช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติ
กัน อืมอืม
อันนี้ผมว่าเบสิกที่สุดแต่ถ้าเกิดว่า ในเรื่องหน่วยงานต่างๆผมส่วนตัวก็เชื่อว่าการเตือนทำได้ดีอยู่แล้วแต่ก็โอเคอาจจะขออนุญาตพูดแทน
ระบบเสียง
ที่ต่างๆที่อาจจะหนักกว่าหนักกว่าที่บ้านผมอะไรเงี้ย
อืม
อืม
อ่า
ที่ความช่วยเหลืออาจจะเข้าไม่ถึงอะไรเงี้ยอาจจะขออนุญาตพูดแทนตรงนั้นเพราะผมเพราะทุกวันนี้โซเชียลมันค่อนข้างเข้าถึงกันง่ายละ
อืม
ก็ก็แค่อยากให้หน่วยงาน มีมากเพียงพอ หรือว่า ได้เห็นว่ามีจุดไหนที่ยังลำบากอยู่อยากให้อยากให้เขาเข้าไปช่วยในจุดๆนั้นที่มันถึงมากกว่าก็ฝากแค่นี้เลย
อืม
แล้วพี่เกรซจะกลับบ้านอีกเมื่อไหร่
ตอนนี้ก็ยังยังไม่มี plan เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่ถ้าเกิดว่า มันผ่านช่วงน้ำท่วมไปได้แล้วดูแล้วแบบฝนเริ่มหมดอะไรเงี้ย
อืม
คุณแม่ก็น่าจะเข้าเข้ากรุงเทพ
ตอนนี้ทอง เอาขึ้นบ้านไหมคะเขาเรียกว่าอะไรเอา
ราคาทองขึ้นไหมราคาทองอ่ะขึ้น
ราคาขึ้น
หมายถึงว่า
ขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อราคา
อ๋อ
เหรอคะ
ทองขึ้นแต่ทองที่อยู่กับร้านอ่ะ
ขึ้น
เอาขึ้นเซฟ
แยกยกขึ้น
เออ
ก็ต้อง
เซฟอะไรอย่างเงี้ย
หรือยังไง
หรือว่ายัง
ไหมคะ
ก็เรียกว่าเอาไว้ในที่ปลอดภัยครับ
อ่า
ใช่ใช่เอาไว้ในที่ปลอดภัย
คุณกลัวคนรู้ใช่ไหม
อืม
ผมก็รู้ครับ
เอออ่ะแล้วก็จะเอาทองที่ร้านไปรับขวัญหลานหรือเปล่าของพี่เจมส์
ทองรับขวัญ เออ เขารออยู่
จริงๆก็คงคงต้องรับแหละครับ
เออ
อืม
รับอยู่แล้วแน่นอนแต่ว่าในจำนวนเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับราคาทองช่วงนั้นด้วย
เออ
เราเราเป็นลูกเจ้าของร้านทองเราจะมาแผ่วไม่ได้
แต่ตอนนี้มัน
ไปเลย
นะ
เรื่อย
ไปเลย
ก็บิ้วกันซะเหลือเกิน ก็คือก็คงต้องรับของหลานจริงๆแต่ว่าแบบว่าราคาทองมันขึ้นตลอดเนาะ
อืม
เออเออ
เออถ้าสมมุติว่าแบบตอนเนี้ยสมมุติว่าตอนเนี้ยทองก็ห้าหมื่น
ๆฮ่าฮ่า
ห้าหมื่นห้าแล้วนะ
เออ
สองบาทก็แสนกว่าแล้วนะ
เออ
จริงๆอ่ะถ้ารู้แบบเนี้ยน่าจะให้ตั้งแต่ทองบาทละหมื่น
อ๋อ
เออ
เออแต่ว่าแต่ว่าให้แน่นอนแต่เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปกระซิบมันทีหลัง
เออ พ่อเจมส์เขา request ไหมคะ
เออ
อ๋อมันบังคับครับ
เออบังคับยังไงบังคับยังไง
บังบังคับว่า
บังคับบอกเฮียสิบบาท
อ๋อ
เออ
หน้าใส
เออเอาหน้าก็เป็น
ก็ที่เพื่อนชวนไง ที่เพื่อนชวนไง
ซื้อเกมไปให้แล้วก็เล่นบ้าง
อ่ะเป็นยังไงบ้างน้องชายของเรา
อืม
ครับผม
เหมือนเรารู้คนแรก
มีแบบว่า
ๆ เหมือนกัน
อยู่ใน moment นั้นเหมือนกัน
อ๋อใช่จริงๆรู้เออเท่าที่รู้ก็คือรู้แรกๆเลยก็แบบว่าตอนที่รู้ก็คือแบบ ก็เซอร์ไพรส์นะ
เออ
แต่เราก็แบบรู้สึกแบบแต่ตัวผมเองอ่ะผมไม่ได้แบบตกใจแบบเฮ้ย
เออเออ
แล้วเหรอ
อืม
คือเพราะว่ารับรู้
เขา เขาตั้งใจอยากจะมีตัว
เขาสองคนแล้วก็เรื่องตั้งใจมาตลอด
อืม
แต่ว่าตอนที่เห็นครั้งแรกที่ที่ไม่ใช่ในคลิปอ่ะที่เขาลงคลิปกันอันนั้นผมรู้อยู่แล้วแต่ว่า
เออ เออ
แต่ที่เห็นครั้งแรกก็รู้สึกว่า มันรู้สึกแบบ น้องกู ไม่เคยไปรับไปส่งกองเคยไปกอง
นะครับหมดแล้ว
แซงหน้าไปแล้ว
เคยไปกองถ่ายด้วยกัน
เออ เออ
วันนี้เขาเป็นพ่อคนแล้วจริงๆสินะอะไร
เป็นพ่อแล้วเออ
เออ
เออเออ
ก็ความรู้สึกตรงนั้นก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมาถึงจุดนี้แล้วเว้ยเจมอะไรอย่างเงี้
อืม
เออ
ยแบบ
เออ
ก็ดีใจกับน้องจริงๆเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ตัวเขาแล้วก็ตัวโฟมเขาแบบตั้งใจแล้วเท่าที่เห็นมาก็ ควรที่จะเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นเป็น
เออ
timing ที่ที่เหมาะสมมากๆ
แก๊งแก๊งกวนคนดีที่ไหนมีได้แซวได้ได้แบบลุ้น
ได้พูดหรือบอก
จริงๆก็ไม่ได้แซวอะไรนะแต่ว่าทุกคนก็แสดงความยินดี
น้องเพศอะไรอย่างงี้ไหม อืม
แต่เชื่อว่าหลายๆคนที่มีคู่อยู่แล้วคงกดดันเหมือนกัน
เออ
เออ
รวมถึงตัวเราด้วย
เราคนไม่มีคู่ล่ะ
เราละเรา
ผมเฉยๆผมไม่
รวมถึงตัวเราด้วย
เออ
ผมไม่ผมไม่ผมไม่ได้กดดันอะไร
เราผ่านจุดนั้นไปแล้ว
เออ
ก็โดนโดนแซวมาตลอดอยู่แล้วแต่
เออ
อืม
ว่าแต่ว่าส่วนตัวจริงๆไม่ได้กดดันอะไรครับใช่ใช่
อืม
อืมอืม
อืม
ไม่มีแบบแบบหนึ่งว่าเอ้ยถึงเวลาแล้วอยากจะมีบ้าง
เพื่อนๆก็เริ่ม
เออเขาไปกัน
ไม่ถึงคนรอบข้างเราไป
มีกัน
หมดแล้ว
หมดแล้วอะไรพี่เกด
หมดแล้ว
คือเอาจริงๆเลยก็เห็นคนรอบข้างไปกันหมดแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกได้ว่าแบบผมดีใจกับเพื่อนนะเอาจริงๆทั้ง
อ่า
เออ
ทั้งทั้งที่หมายถึงว่าไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องถึงขั้นมีลูกนะหมายถึงว่าคนมีแฟนแล้วหรือยิ่งเพื่อนใกล้ตัวผมอย่างพี่กิกดนัยอย่างเงี้ยเนี่ยคุณเจมส์จิอย่างเงี้ย
อ่า อืม
เออ
อย่างอ่าน้องอเล็กซ์เรนเดลเนี่ยเขาก็แต่งงานแล้วใช่ไหม
อืม
มันรู้สึกว่าเพื่อนเราแต่ละคนเนี่ยเขา แบบ เป็น timing ที่เขามีความสุขในอีกบทบาทหนึ่งอ่ะเป็นสิ่งที่ผมเห็นแล้วแบบรู้สึกดีใจไปกับเพื่อนแล้วอย่างอย่างพี่กิกเนี้ยใกล้ตัวผมมากมีมีลูกแล้วก็ลูกโตพาไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วผมก็ใกล้ชิดแล้วผมก็รู้สึกว่าดีใจที่เห็นเพื่อนมีความสุขเลย
เออ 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 อยากเห็นหลานอยากเห็น อยากเห็นหลานผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
เออ
จอจอเหรอ จอจออ่ะอยากเห็น อยากเห็นผู้หญิง
อืม
ทำไม
ทำไมทำไมคะเออ
ส่วนตัวอยากเห็นผู้หญิง ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าเจมส์เขาเป็นคน มีความอ่อนหวาน
อืม
ด้วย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 ลักษณะของเขา
หน้าตารูปร่าง
แล้วคุณโฟมเนี่ยก็เป็นสาวแกร่ง ผมมองว่าถ้าสมมุติว่าเอ่อเป็นผู้หญิงเนี่ย
อืม
น่าจะมีความแบบหวานหวานน่ารักน่ารักเซียวๆให้กับลูก
อืม
เออในความคิดน่าจะเป็นแบบ
เออ
ก็ต้องลุ้นกัน
ใช่ครับ
เออ
ไป
ใช่ใช่เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ
แต่พี่เกดยังโสดเนาะ
ยังโสดครับยังโสด
วนกลับมาได้ไงเนี่ย
พูดกลับมาได้ไงเนี่ย
เออ
โอเคค่ะ
ครับผม
โอเคครับพี่
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับ
เกด